進め勇気の旗掲げ、七つの海を駆け抜けろ。一か八か無敵な風。
Way too beautiful girl. That's why it'll never work. You have me. โอเค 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 ขอโทษทีครับ <laughs> เพลินฟังเพลงแล้วฟินเลยมานี้ โอเค วันนี้พบกับรายการ BPT บอลเพลจอยอีกแมวนะครับผม โอ้โห หลังจากที่หายหน้าหายตาไปประมาณสองวันสามวันก็อัพคลิปใหม่กันเลยนะครับ ผมมันเป็นสายปั๊มปั๊มคลิปนะครับ ชอบครับชอบ ส่วนตัวคือเก็บกดนิดนึงอะไรบ้างไม่มีเพื่อนเล่นโอ้โห นะครับ วันนี้เราก็จะมาอ่า เห็นหน้าปกนี้เราก็จะมาเล่น แฟลชกันอีกแล้วนะครับ เป็น part ที่เท่าไหร่แล้ววะ ที่ห้านะครับ ที่ห้านะครับ เออ ก่อนที่ไปเล่นแฟลชก็มา อะไรพูดคุยในเพจอะไรนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ กิจกรรมก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับ ที ทู วัน นะครับ ก็มีคนไลค์ เออมีคนไลค์ประมาณเกือบสามสิบคนก็โอเคครับ ก็แต่ว่ามีคนแชร์เนี่ย สี่ร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ แต่ผมแสดงแชร์นี่คือเห็นกันเลยจัดๆนะครับ ว่าใครแชร์ก็ไม่ขอแสดงดีกว่านะครับ โอเค บางคนอาจจะสงสัยว่า เออ รางวัลนี่มันควบสองรางวัลได้เลยไหม หรือว่ายังไงก็ได้นะครับ ก็คนหนึ่งสามารถ มีสิทธิ์ได้ถึงสามรางวัลเลยนะครับ แล้วก็มีคนมาถามเรื่องรางวัลที่หนึ่งนะครับ ว่า Ranger Key Go Ranger เนี่ยมันยังไงกันแน่ โชว์ยังไงกันแน่ คือที่บอกว่าโชว์นะครับ คือการโชว์คอลเลกชัน จะเป็นไรเดอร์เซนไตหรืออุลตร้าแมนนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมาสามอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าโชว์สามอย่างนะครับ โอเค มีคนมาถามแล้วก็เคลียร์กันไปนะครับผม ก็ตอนนี้สินค้าไอของเนี่ย ของที่ผมสั่งไปคือรางวัลพวกนี้ก็ได้ส่งมาแล้วสองอย่างก็คือ ไอกาชาปองกับตัวของกุญแจก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วขาดแต่ไอตัวโก Ranger Key นะครับ ของจะมาประมาณวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะครับ โอเค เราก็มาเล่นกันหน่อยดีกว่า เอ้ยแป๊บหนึ่งกันหนึ่งกันหนึ่งอืม โอเค ก็ตอนนี้ก็มีจะมีของใหม่มานะครับ ก็คือ ไอ โอ เอส ตัวจีนนะครับ ก็ จากดูแล้วสัมภายนอกก็กล่องก็โอ้โห งามแท้ๆนะครับ งามแต้ๆเลยนะครับ เขียนบันไดด้วยนะครับผม โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะครับ Metal Shooter <laughs> พอเหอะ เรามาเข้าคลิปกันดีกว่านะครับ วันนี้เราจะมารีเอ่อมันจะมาเล่นกัน เล่น อ่า เอ่อ ไร ไรเดอร์แฟตก็ไม่ได้ ต้องเป็นเซนไตแฟตแล้วครับ <laughs> เป็นซูเปอร์เซนไตแฟตโกไคโมบายเลดนะครับ ที่ทำออกมาในเว็บเดียวกัน นี่หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้ อยากเล่นก็จะฝากลิงก์ไว้ด้านล่าง ด้านล่างให้แล้วกันนะครับ ลิงก์อาจจะพันๆกันนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วย โอเค เรามาดูลูกเล่นกันหน่อยดีกว่านะครับ ก็ ลูกเล่นก็แปลกตาไปนิดนึงนะครับ ออกจะเรียบง่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขียนนี่เป็นสี สมมติเราต้องการจะเป็นสี อ่า สี สีเทาอะโกไคซิลเวอร์ โกไกชิมวะชิมวะชิมวะนะครับ สำเนียงเขาก็ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็อย่าใส่ใจปิดไปหนึ่ง โอเค เรามาเล่นสักห้าสัก ห้าหกขบวนการหน่อยอ่าเอาเป็นนี่เลย โกเรนเจอร์นะครับ Original Classic Super Sentai โอ้โห คิดเองแต่งเอง <laughs> นะครับ ก็มีคนมีคนบอกว่าให้โหวต โหวตเรื่องเกี่ยวกับรีวิวนะครับ ไอตัว ดับเบิลกับโอสว่าใครจะรีวิวก่อนกัน ก็แน่นอนครับต้องเป็นดับเบิลอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้ามาติดขัดอะไรนะครับดับเบิลอยู่แล้วเพราะว่าต้องจัดเรียงตามลำดับรีวิวนะครับ ไม่งั้นจะมีคนหาว่าเอ้ยพี่ทำไมอย่างนี้บางคนเผื่อรอดูอะไรเงี้ยครับ อืมก็นะ ตามนั้นเนาะก็เอาอะไรอีก อืมนี่ จูเรนจ้าจูเรนเจอร์นะครับก็เป็นขบวนการที่ทางฝรั่งได้ซื้อลิขสิทธิ์เป็นขบวนการแรกเลยแรกเลยนะครับแหม่รอเรือรอเรือ ขบวนการแรกเลยนะครับอืมจูเรนเจอร์ก็ถือว่าทำให้ซูเปอร์เซนไตญี่ปุ่นดังขึ้นมาอาโหโหลาเลยนะครับผม ตอนนี้ต่อเลย ได้เลยจ้า ขาคูเล่นจ้ะมามาเอามาขบวนการใหม่ๆบ้างโอ้โหยุคโชว์ว่างอะไรเนี่ย อ่าเอานี้กัน เกาเรนเจอร์ยังจากหลังจากที่ฟังมาแล้วครับ มันน่าจะอัดคลิปจากเสียงตอนต่างๆของโกไคเจอร์มาแล้วก็มาแทรกใส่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 ตามนะครับ อืม ก็คิดง่ายดี <laughs> โอ้ อืม อันนี้กัน ฉีเคจะ โอเค ก็ลูกเล่นก็พอรู้ๆกันแล้วนะครับ โอเค อะไรอีก เอ้ย มีตรงนี้ด้วย โอเค กดไป อ๋อ ตัวเป็นโกไคซิมเวอร์นะครับ หลังจากที่ดูเนี่ย เนี่ย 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 ถ้าภาพไม่ใหญ่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็สุดๆได้แค่นี้นะครับ โกไคไคเจอร์แฟตมันนะครับ มามาเล่นขำๆไม่มีอะไรมาก เออ นะครับ อะไรเนี่ย โกหมด โกไคจากจากที่ฟังฟังมาตะกี้ก็จะเป็นโกไคซิเวอร์โก โอ้โห โกอะไรแท้นะครับ อ่า เล่นทุกอันเลยดีกว่า ไม่รู้คืออะไรนะครับผม ก็ผมไม่เคยดู ผมไม่ค่อยได้ดูพวกเซนไตเท่าไหร่นะครับ ก็ใครรู้ก็ มาโพสต์ด้านล่างหน่อยแล้วกัน <laughs> อันนี้ฟังน่าจะเป็น Merry Christmas นะครับผม โกไข่จ๋า <laughs> อะไรไม่รู้ครับ โกจูจินนะครับแหมฟังก็จะรู้เรื่องตอนแรกนึกว่าอาบาเรนเจอร์ เหมือนไหมล่ะ <laughs> เหมือนไหมล่ะ โอเคเรามาต่อนี่ดีกว่าสุดท้ายละ โอ้โหใส่อารมณ์ ใส่อารมณ์มากนะครับก็ ถือก็ถ้าเป็นของเล่นเพียงกับของเล่นแล้วโก โมบายเลดนี่ก็เป็นอีกของเล่นหนึ่งนะครับที่ ซื้อมาแล้วไม่อย่างคุ้มนะครับก็เล่นจะคีก็มาเสียบจึกจักจึกจักก็มีเสียงกันว่ากันไปนะครับผมก็รางวัลที่หนึ่งของเราก็เป็น Ranger Key เหมือนกันเซตโกเรนเจอร์เลยนะครับรางวัลที่สองก็เป็นกาชาปองดากอนไอแลนดากอนของวิซาร์ด ส่วนที่สามก็เป็นรางวัลแบบอ่า like and share นะครับก็เป็นพวงกุญแจโอสนะครับผม โอเค เราก็มาเล่นกันประมาณนี้นะครับอยากได้ก็ฝากลิงก์ให้กันละกันเนาะ จริงๆแบบนี้เขาก็รวมเกี่ยวกับอ่าแฟลชไว้นะครับถ้ามีอะไรใหม่ๆก็มีอะไรใหม่ๆน่าลองเล่นเออมาเล่นให้ดูกันนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมส่งเข้าประกวดกันเยอะๆนะครับกิจกรรมก็รออยู่หมดเขตก็ประมาณ สิ้นเดือนนี้นะครับวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมก็ประกาศผลวันที่สองสิงหาว่าใครจะได้กันไปนะครับผมโอเคครับวันนี้กับผม BPT บนทอยก็ต้องขอลาไปก่อนเฮ้ย รานี่มันรอริงตลอดเลยรอเรือตลอดเลยโอเคโอเคเอาใหม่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  อ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ next video นะครับสวัสดีครับเฮ้ลารอลิงแล้วเว้ย
じゃどうしたって叶わない空事だろうが胸を燃やす火は誰にも消せやしない。